สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกรกฎและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ การเงินของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดู กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ เรามาเรียนรู้ดูความหมายกันใบที่หนึ่ง การเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินของชาวราศีกรกฎใบแรก เจ็ด หกดาบ โอเคหกดาบในความหมายเนี่ยคืออะไร สภาวะหกดาบที่เกิดขึ้นคือ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปคืออะไร การเงินนะ ตอนนี้นะ มันต้องมา ดูแล้วว่า เงินที่เหลืออยู่เนี่ย มันจะใช้ได้อีกนานไหม เออ สิ่งที่เกิดขึ้นการเงินของคุณตอนนี้มันไม่สามารถที่จะใช้อะไรได้ แบบเหมือนเมื่อก่อน มันต้องระมัดระวัง มันต้องค่อยๆใช้ จะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไร ต้องระมัดระวังในเรื่องรายจ่าย ผมไม่แน่ใจว่า คนที่ดูคลิปนี้หรือกรกฎเนี้ยคือไพ่ใบแรก ตอนนี้ตำแหน่งขึ้นหกดาบเนี่ย คุณจำเป็นต้องใช้เงิน กับการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าชาวราศีกรกฎบางคนบางท่าน อาจจะต้องระดมเงินระดมทุน ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม พายเรือเห็นไหมไพ่ขึ้นพายเรือเลย อ่ากรกฎไพ่อาจจะเด้งไปที่ ใครหลายๆคนที่กำลังประสบปัญหาภัยน้ำท่วมไง หลายครั้งที่ที่ ในรอบหลายปีที่ผ่านมาแล้วขึ้นใบนี้เป็นใบแรกเนี่ย หลายคนหลายราศี เจอปัญหาน้ำท่วมจำเป็นต้องใช้เงิน บางครั้งใช้อะไรมากไม่ได้ด้วย ต้องค่อยๆใช้ คำว่าค่อยๆใช้คืออะไร มันใช้จ่ายลำบาก จะซื้อข้าวกินจะซื้ออะไรมันต้องพายเรือมันต้องออกเดินทางไปซื้อ เออเพราะฉะนั้นการเงินก็ควรจะต้องใช้ที่จำเป็น มันแน่นอนมันมันน้ำท่วมขนาดนี้มันต้องพายเรือขนาดนี้มันก็ต้อง ซื้อของเท่าที่จำเป็นอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ย ถ้าเรามองในมุมมองของรายได้ รายได้ตอนนี้อาจจะถูกเขาเรียกว่าตัดขาดจากรายได้ ไม่มีเงิน ตอนนี้อาจจะต้องใช้เงินเก่าอยู่ เออ จากหกดาบที่เห็นนะ ถ้าพูดถึงรายรายรับโอเคแหละ ในช่วงวิกฤตตอนนี้คุณอาจจะต้อง ทำงานที่เกี่ยวกับการขนส่ง ถ้ามองเราไปมองคุยเราไปคุยในเรื่องของงาน ทำอย่างไรให้มีเงินเข้านะก็ต้องทำเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวขนส่งหรือยานพาหนะหรือเกี่ยวข้องกับการขายเรือ ถ้าเรามองในแบบนี้นะเออ แต่เราจะมาชวนคุยกันแล้วใบเนี้ย มันมีอะไรหลายๆอย่างที่แฝงอยู่ในนี้ไง แต่ใบนี้ อยู่ในตำแหน่งเรื่องการเงินของคุณเพราะฉะนั้นเราจะมองในมิติของการเงินก็คือว่า ค่อยๆใช้ ค่อยๆใช้ เออใช้อย่างระมัดระวัง มันเป็นเรื่องของการใช้เงินไม่ได้เรื่องของการเก็บแล้วนะ เป็นเรื่องของการใช้เงินใช้อย่างระมัดระวัง โอเค เพราะฉะนั้นการเงินของคุณเป็นอย่างไรคุณต้องใช้เงินระมัดระวังนะครับการเงินในช่วงนี้ มันไม่สามารถที่จะไปใช้อะไรได้มากมายนะ เวลาจะหามาก็หาด้วยความยากลำบาก เวลาจะใช้คุณก็ต้องคิดให้ดี คิดให้รอบคอบใช้อย่างระมัดระวัง อ่ะ นี่คือการเงินที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้ว การเงินสภาวะแบบเนี้ย ที่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆใช้ กว่าจะได้มาก็ยากลำบากต้องเหนื่อยกว่าจะใช้ก็ก็ต้องจำกัดจำเขี่ยในการใช้ ส่งผลอย่างไร ส่งผลกระตุ้นให้คุณต้องออกแรง ต้องกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแหละ เฮ้ยถ้ามันอยู่อย่างนี้มันไม่ไหวนะ ต้องออกแสวงหาต้องออกเดินทางหรือว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ อืม ต้องออกไปหางานเพิ่มไหม มันอยู่ในสภาวะที่ว่า เหตุ คือการเงินมันเริ่มจะมีปัญหา แต่หกดาบเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในบรรดาดาบ เพราะว่ามันต้องใช้ความระมัดระวัง มันต้องใช้ความรอบคอบในการหาเงินในการใช้เงิน ไม่ใช่ว่ายังไม่มีไม่ใช่ว่าเงินขาด แต่ไพ่ใบนี้แค่บอกว่าการเงินของคุณตอนนี้ต้องระมัดระวังแล้วนะ ต้องค่อยๆใช้แล้วนะ จะใช้อะไรก็ต้องดูให้ดีก่อนนะ มันเป็นไพ่ของแบบว่าการชะลอ ใจเย็นๆในเรื่องของการใช้เงินอย่างเงี้ย ซึ่งส่งผลมาว่าเฮ้ยตอนเนี้ย เราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ ต้องหาแหล่งเงินแล้วแหละต้องออกไปทำอะไรสักอย่างแล้วแหละเพราะว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะ อ่าสองใบเนี้ยมันเป็นสภาวะของคุณต้องตื่นรู้ได้แล้วนะตื่นรู้ในเรื่องของการเงิน อืม แต่ถ้าอยู่ในสภาวะของคนที่แบบไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไร ก็แสดงว่าการเงินของคุณเนี้ยก็ไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำค่อยๆใช้ เนี่ยมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้มันแต่ละคนสภาวะมันจะไม่เหมือนกัน เออ แต่ถ้าเอา กลางๆก็คือสภาวะการเงินตอนนี้มันใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยไม่ได้นะ เวลาจะใช้จ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังอะไรระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย เอาที่จำเป็นจริงๆเออ อย่างนี้เป็นต้น แต่ แต่การใช้จ่ายในครั้งนี้ที่เราต้องระมัดระวังเราต้อง ดูให้ดีก่อนในเรื่องของการเงินมันส่งผลให้คุณว่าคุณต้องลุกขึ้นมาทำอะไรแล้วไง อืม เพราะว่าอัศวินไม้อะ มันไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้อยู่เฉยไง มันเป็นสัญญาณบอกว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วนะ คุณต้องแอคทีฟแล้วนะคุณต้องขยันแล้วนะ คุณต้องเริ่มหาเงินได้แล้วนะเงินมันเริ่มจะเหลือน้อยแล้วนะเงินมันเริ่มจะไม่พอใช้แล้วนะสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ มันเสี่ยงอันตรายแล้วนะคุณต้องเตรียมระวังป้องกันได้แล้วนะ อ่าใบที่สองถึงบอกว่าเฮ้ยต้องตื่นตัวไง ใบที่สามครับ ตอนนี้เวลานี้ คุณควรทำอย่างไรในเรื่องของการเงินนะ เก็บเงินครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเก็บเงินก่อน คำว่าเก็บเงินก่อนในที่นี้คือจากเดิม ที่เราใช้จ่าย แบบคล่องมือ การใช้จ่ายแบบปกติตอนนี้เราจะไม่ปกติแล้วนะ เราต้องเริ่มเก็บเริ่มประหยัด เพราะใบที่หนึ่งมันส่งผลมาแล้วไงว่า ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องค่อยๆใช้เงิน ใช้เงินอย่างระมัดระวัง อ่า เพราะฉะนั้นส่งผลมาเป็นใบที่สามว่าเฮ้ยตอนนี้นะคุณควรต้องเก็บเงินได้แล้วนะ ต้องออมเงินด้วยนะ เรามาดูต่อใบที่สี่ครับ เตือนให้ระวังคุณต้องระวัดระวังเรื่องใดบ้าง ไพ่ใบนี้คือตำแหน่งเตือนเตือนให้ระมัดระวังเรื่องใด การเงินนะ อย่าฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายอะไรเอาที่จำเป็น นะ อะไรที่ไม่จำเป็นงดไปก่อน อืมไพ่เตือนมาแล้วว่าเอาที่จำเป็นเอาที่แบบว่า เอาเป็นว่าที่มัน คือไพ่บอกให้ไม่ฟุ่มเฟือยอ่ะ เด็กถือถ้วยอะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่ยังเกินความ เกินความจำเป็นก็ให้งดงดออกไปก่อน อ่าอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งหาอะไรที่มัน ไม่เกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่อ่ะ ของเล่นของสะสมของอะไรนี่งดไปก่อน เอาที่มันจำเป็น อ่าอันนี้คือเรื่องที่ต้องระวังนะครับผม ซึ่งไพ่จะออกมาก็แนวนี้แหละก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าราศีกรกฎเองคุณก็ไม่ได้เยอะไม่คำว่าเยอะคืออะไรไม่ได้เรื่องเยอะเป็นคนง่ายๆคุยกันรู้เรื่องเพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยออกมาแบบว่าเฮ้ย ถ้าเงินตอนเนี้ยมันสภาวะเศรษฐกิจสภาวะแวดล้อมมันไม่ดีนะมันน้ำเชี่ยวน้ำหลากมันมีอุทกภัยมันมีน้ำท่วม จะใช้จ่ายอะไรก็ระมัดระวังนิดนึง เออเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอย่างน้อยคุณก็ออมเงินเก็บเงินก็ยังดีอะไรที่ไม่จำเป็นตอนนี้อย่าเพิ่งทำ เพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกแค่นี้แหละมัน เราก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหมแต่มันไม่ได้ไพ่ไม่ได้บอกอะไรมากเพราะว่าราศีกรกฎก็ไม่ได้เรื่องมากอะไร เออเพราะว่าคุณก็ใช้จ่ายก็ปกติก็อยู่กันแบบง่ายๆอยู่แล้วนะกรกฎ เอออาจจะมีฟุ่มเฟือยบ้างซื้อของที่รักบ้างซื้ออะไรบ้างตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ถึงเวลางดก่อน เรื่องที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษครับ ราศีกรกฎตอนนี้คุณต้องโฟกัสเรื่องใดเป็นพิเศษ ปรับตัวครับปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตอนนี้มันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วยว่าอะไรล่ะมันมีเรื่องของตอนนี้คุณเองอาจจะเป็นผู้ประสบภัยอยู่ก็ได้ เป็นผู้ประสบภัยจากน้ำไง เพราะฉะนั้นตอนนี้มันต้องถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องที่ต้องโฟกัสคือ ในชีวิตประจำวันอ่ะคุณต้องปรับเปลี่ยนเรื่องการใช้เงิน ปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บเงิน ปรับเปลี่ยนวิธีการหาเงินเนี่ยไอ้ที่ต้องมาโฟกัสคือต้องมาปรับปรุงตรงนี้แหละ เออเพราะอยู่แบบเดิมๆอยู่แบบเก่าๆไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้สภาวะมันไม่เหมือนเดิม เรามาดูต่อใบที่หกครับ ปัญหา ปัญหาที่คุณต้องพบเจอคือเรื่องใด ปัญหาอุปสรรคทางการเงินของคุณคือเรื่องใด ไฮโรแฟนต์ ปัญหาคือเรื่องอะไรล่ะ เออ เห็นไหมเรื่องไฮโรแฟนต์ ไฮโรแฟนต์อยู่ในตำแหน่งปัญหาทางการเงิน เราจะพยากรณ์ว่ายังไงเราจะบอกลูกค้าว่ายังไง ในตำแหน่งนี้ เกี่ยวกับความเชื่อไหม เกี่ยวกับความศรัทธาไหม เพราะเราเชื่อว่าทำแบบนี้มันจะดี อันนี้คือปัญหาเราหรือเปล่า ความคิดเดิมๆความเชื่อเดิมๆความรู้เก่าๆมันเป็นปัญหาของเราไหม เพราะไพ่บอกมาว่าโฟกัสเรื่องอะไรเรื่องต้องเปลี่ยนแปลง ใช่ป่ะ ไพ่บอกให้เราต้องเปลี่ยนตัวเองได้แล้วปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว แต่เรายังเชื่อยังศรัทธายังทำอะไรที่มันเดิมๆเคยมาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น อย่างนี้ป่ะ หรือปัญหาคือเพราะเราปรับตัวช้า เป็นไปได้ไหมปรับตัวช้า แต่ไพ่ไฮโรแฟนต์เนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความเชื่อความเชื่อในใจเราความศรัทธาในใจเราสิ่งที่เราเข้าใจ อันนี้แหละคือปัญหาอุปสรรคเพราะว่าอะไรไพ่บอกให้เปลี่ยนแปลงแต่เราไม่เปลี่ยนแปลงเพราะเราเชื่อว่าทำสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้แหละอาชีพนี้เป็นแบบนี้แหละเราไม่ได้เปลี่ยนตัวเรา อืมเราไม่ผมไม่แน่ใจว่ามีความเชื่ออะไรผิดๆมาด้วยหรือเปล่า เออ หรือเราจะให้ปัญหาตรงนี้เป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ไปอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ไหมปัญหา ไฮโรแฟนคือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไหม ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าปัญหาของแต่ละละแต่ละกรกฎแต่กรกฎแต่ละคนอ่ะปัญหาจะมีไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเรามองในเรื่องของ keyword ความหมายมันแปลว่าอะไรได้บ้าง มันก็แปลว่าความเชื่อความศรัทธากฎระเบียบ แบบแผน สิ่งที่ทำต่อๆกันมา แบบนี้คือมันอยู่ในตำแหน่งปัญหา หรือว่าจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ช้ามันต้องมีขั้นตอน มันมีต้องมีระบบระเบียบอะไรเงี้ยมันช้า ขั้นตอนมันยุ่งยากหรือเปล่า อ่า ทีนี้เรามาดูต่อ คุณต้องจัดการแก้ไขอย่างไร เดี๋ยวเราก็รู้ว่า Hierophant นี่คืออะไร ตอนนี้เรามาดูว่า คุณต้องจัดการแก้ไขกับปัญหาปัญหาคือ Hierophant เนี่ย เราจะแก้ไขอย่างไร แก้ไขด้วยการให้แล้ว แก้ไขด้วยการให้ เพราะฉะนั้นเรามาดูถึงเจ็ดใบเนี่ย ตำแหน่งปัญหาเป็น Hierophant เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ย จึงส่งผลไปที่ใบที่หนึ่งหรือเปล่า อ่าดูดีๆนะมันจะส่งผลไปที่ใบที่หนึ่งหรือเปล่า ปัญหาตรงนี้ต้องแก้ด้วยการให้ ปัญหาส่งผล ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะฉะนั้นเราพิจารณาดู Hierophant ในตำแหน่งปัญหาเราจะมองเห็นปัญหาว่า ปัญหานี้คืออะไร แต่ไพ่บอกว่าแก้แก้โดยการให้นะ อ่า ทีนี้เรามาดูต่อแนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไรเมื่อเราแก้แล้วเราจัดการแล้วแนวโน้มเป็นยังไง เออมันรู้ มันรู้ว่าต้องทำยังไง แนวโน้มทิศทาง มันจะดีขึ้นใช่ไหม แนวโน้มทิศทางมันจะดีขึ้น เมจิเชียน เพราะฉะนั้นเรามาดูในตำแหน่งปัญหา เจาะลึกปัญหาว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วปัญหาการเงิน หรือปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันคืออะไร มันเป็นอะไรที่เราปัญหาคือเราทำแบบเดิมๆหรือเปล่า ทำอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆ Hierophant เราไปฟังอะไรใครมาหรือเปล่าปัญหาเนี่ย ไปฟังอะไรใครมาหรือเปล่าว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ทำแบบนั้นถึงจะรวยทำแบบนี้ถึงจะใช่อะไรเงี้ย เราไปฟังอะไรใครมาหรือเปล่า มีใครมาบอกมากล่าวมา ปั่นหัวเราหรือเปล่าหรือมีใครมาใครมาสั่งอะไรเราหรือเปล่าเนี่ยปัญหาเนี่ยนะ อืม มันแก้ด้วยการให้นะ หรือว่าเราไปยึด ปัญหาคือเราไปยึดติด เราไปยึดติดอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ อืม ผมมองว่าเราไปยึดติดนะ ไปศรัทธาไปยึดติด จนเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะ หรือมีใครมาบอกให้เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็เชื่อฟัง แต่การแก้ปัญหาได้แก้ด้วยการให้ ต้องจ่ายออก พอจ่ายออกไปให้ออกไปแล้ว แนวโน้มทิศทางเออมันดีขึ้นมันทำให้เราเบาขึ้น มันทำให้เราได้รู้มากขึ้น ซึ่งปัญหาเนี้ย มันส่งผล ส่งมาให้เราเป็นหกดาบ ต้องค่อยๆใช้ต้องค่อยๆเป็น จริงๆแล้วอ่ะการแก้ปัญหาคือเวลาเราจะให้เราต้องมีการชั่งน้ำหนัก เราต้องชั่งใจก่อนตำแหน่งในการแก้ไขของคุณนะ คุณต้องแก้โดยวิธีเวลาคุณจะให้อะไรเนี่ยคุณต้องชั่งก่อน เออคุณต้องชั่งก่อน อย่าให้จนหมดใจ อืม เพราะฉะนั้นผมรู้แล้วปัญหาเนี่ยปัญหา ในตำแหน่งไฮโรแฟนต์อะปัญหาคือว่า เวลาคุณทำอะไรแล้วอะ ใจใหญ่ใจโต ทำอะไรแล้วแบบ ธรรมดาไม่เป็นอะมันต้องเวอร์วังอลังการ อืมพอคุณทำอะไรที่มันเวอร์วังอลังการแล้วอะมันก็ส่งผลว่าโอ้ย ต้องกลับมาใช้อย่างระมัดระวัง มีน้อยใช้น้อยอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันเวอร์วังอลังการใหญ่โตมาก ต้องเต็มเต็มเครื่อง เออต้องเต็มเครื่องเต็มองค์ต้องจัดแบบเต็มที่ เพราะฉะนั้นไอเนี่ยคือปัญหาแล้วแหละปัญหาคือภายในจิตใจของคุณนะ คุณทำอะไรแบบน้อยๆไม่เป็นทำอะไรแบบเบาๆไม่เป็น มันเป็นลักษณะแบบแหมทำอะไรฉันต้องจัดเต็ม ขั้นตอนกระบวนการพิธีอะไรฉันต้องจัดเต็มเพราะฉะนั้นเงินมันจะหมดไปกับเพราะเนี่ยความใจใหญ่ใจโต เพราะฉะนั้น การแก้ไขจึงมาเป็นหกเหรียญคือเฮ้ยเวลาจะจ่ายเวลาอะไรอะ เอาแค่พอเหมาะพอดีเอาแค่พอดีพอดี เออ คุณต้องปรับเปลี่ยนคุณต้องปรับเปลี่ยน mindset ใหม่ปรับเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ เวลาจะใช้จ่ายอะไรก็ดูตามความเหมาะสม เออทำตามความเหมาะสม โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นไพ่ถึงบอกว่านี่ไงเรื่องที่ต้องโฟกัสคือเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะมันทำแบบเดิมๆเก่าๆไม่ได้แล้วนะ เออมีเท่าไหนก็ใช้เท่านั้นแล้วนะเนี่ย มาเริ่มมาโฟกัสแล้ว ไพ่ก็เตือนมาแล้วว่าทำอะไรเนี่ย คุณต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเนี่ย คือทำอะไรคุณต้องพิเศษกว่าคนอื่นอ่ะมันไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังเรื่องนี้ เข้าใจปะมันจะลิงก์กับภาพนี้ ถ้าคุณทำดีทำตรงนี้ดีในเรื่องของแบบว่า จัดการปัญหาตรงนี้ได้ สภาวะนี้จะเปลี่ยนเลยนะ การเงินของคุณมันจะดีขึ้นเลยนะ เออเพราะฉะนั้นทำอะไรที่มันเล็กๆทำอะไรที่มันพอดีพอดิบพอดีพอเหมาะพอควร ไม่ต้องจัดเต็มก็ได้ โอเคไหม ทีนี้เรามาดูต่อใบที่เก้าอันนี้ผมปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะว่า Hierophant นี่คืออะไร Hierophant ก็คือว่าทำอะไรแล้ว มันเยอะขั้นตอนเยอะพิธีการเยอะ ทำอะไรที่ดูแบบเวอร์วังอลังการ เนี่ยเวลาเราจะใช้เงินทำอะไรเนี่ยแหมมันต้องจัดเต็มมันขาดไม่ได้นิดนิดหน่อยมันต้อง perfect เออมันต้องมีขั้นมีตอนมันต้องมี เหมือนเราซื้อรถอะเราก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องใช่ป่ะมันก็จะหมดไปกับค่าแต่ง เออ เราเชื่อว่าทำแบบนี้แล้วมันดีอะ อย่างเงี้ยแต่เราไม่บอกว่าเอ้ยเชื่อว่าเอ้ยแค่นี้ก็พอใช้ไม่ใช่เราจะมีความเชื่อว่า ทำแบบนี้มันจะดีโอ้จัดเต็มไปเลยไหนๆก็ให้ดีที่สุดเลย ทำอะไรก็ดีที่สุดจัดเต็มดังนั้นคุณจะหมดเงินไปกับตรงนี้มาก แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ดังนั้นคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง จะใช้จ่ายอะไรเอาที่มันเหมาะสมเอากลางๆเอาแค่คุณประโยชน์พอเอาแค่พอใช้ ยังไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรให้มันหรูหรา มากมายนัก ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มทิศทางคุณเริ่มที่ต้องปรับ mindset ใหม่ในเรื่องของการใช้เงิน ใช้เท่าที่จำเป็น โอเคไหม ถูกไหมทีนี้เรามาดูต่อใบที่เก้า ทำอย่างไรจึงจะมีโชคทางการเงิน เออทำอย่างไรถึงจะมีโชคจากการเงิน ไม่แปลกนะที่เราจะต้องมองหาถึงโชคลาภหรือว่ามันต้องมีวิธีการใดที่ดีกว่านี้ อ่า อ่า ตัดใจครับ ตัดใจ ตัดใจคือนี่ไง ต้องทำนะทำอย่างไรจะมีโชคทางการเงินคุณตัดใจนะครับหักห้ามใจครับทำอะไรอย่าเวอร์วังอลังการ <laughs> อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำคุณต้องรู้ไงคุณต้องตัดใจคุณต้อง อะไรที่แบบพิธีกรรมขั้นตอนอะไรนี้คุณต้องลดออกไปตรงนั้นไง ต้องตัดใจให้ได้แล้วเงินคุณจะมีเหลือเยอะขึ้นกว่าเดิม ใช่ป่ะ มันต้องมีเยอะกว่าเดิม ตัดใจบ้างเอาที่มันจำเป็นอะไรเกินความจำเป็นตัดทิ้งไปซะ โอเคนะครับอะไรที่ใจเรารักใจเราชอบโอ้ยอยากจะได้แบบนี้จังเลยหักห้ามใจซะบ้าง หักห้ามใจซะบ้างนะอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มัน เรียบอะไรนะจัดเต็มหรูหราหมาเห่า เอาแค่พอดิบพอดี ช่างถือเวลาอะไรถือถ้าช่างไปด้วยช่างด้วยว่าเอาที่มันพอเหมาะพอควรหักห้ามใจซะแล้วการเงินคุณจะดีคุณจะมีโชคทางการเงินขึ้นอีกเยอะเลย เออ เพราะคุณตัดบ่วงแห่งการใช้จ่ายออกไปอะไรที่มันไม่จำเป็นอย่าตามใจตัวเองว่างั้นเถอะถึงจะมีโชคมีลาภ ถ้าเมื่อไหร่ที่ตามใจตัวเองนะ โชคลาภมันหลุดหายไปหมดเลยเพราะว่าเติมเต็มเท่าไหร่ก็ไม่พอ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ครับ คำแนะนำบอกว่าไง หยุดช็อปออนไลน์ <laughs> อยู่เฉยๆไหมหยุดหยุดการใช้จ่ายออนไลน์ เออหยุดดูได้แล้ว พอแล้วไม่ต้องเอฟของมาแล้วมันเกินความจำเป็นแล้ว สองไม้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะ ไอ้ที่มีอยู่เนี่ยมันก็จะแน่นแล้วแล้วมันก็จะเต็มแล้วนะ หยุดครับผม ไม่ต้องไปไหนแล้วหยุด อ่าคำแนะนำบอกว่าออกจากโลกออนไลน์ซะ อย่าช้อปปิ้งออนไลน์ โอเคแหละไพ่บอกว่าอะไรอีกคุณต้องหางานเพิ่ม ไพ่สองไม้เออเคยมีงานอะไรที่มันดีอยู่แล้วหางานเพิ่มซะ ไปหาอะไรทำที่มันมีรายได้เพิ่มพูนขึ้นมา งดในเรื่องของการซื้อทางออนไลน์ อะไรที่เห็นว่าถูก ถูกและดี งดไปก่อน เราต้องเปลี่ยนวิถีความคิดใหม่คืออะไรที่มันจำเป็นแล้วค่อยใช้แต่ไม่ใช่แบบอุ้ยหนึ่งก็ถูกไอ้นี่ก็ถูก ไม่ได้ ต้องเอาจำเป็นจริงๆชีวิตต้องการใช้จริงๆนะครับคุณต้องกลับมาคิดวิเคราะห์พวกนี้ได้แล้วแหละเพราะไพ่เขาบอกมาแล้วนะ โอเค ทีนี้ จบแล้วนะ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ